กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sgot Bike นะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะออกจากโรงเรียนไป หาที่ว่างๆนะครับในการ หัดขี่บิ๊กไบค์กันนะครับเดี๋ยว เดินทางไปก่อน
A few moments later.
เราก็ถึงกันแล้วนะครับกับที่เราจะมาสอนขี่รถนะครับอันดับแรกเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของเกี่ยวกับคลัตช์ก่อนนะครับบางทีเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคลัตช์หนึ่งเราก็ขี่รถคลัตช์ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าการปล่อยคลัตช์ไหลหรือว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าผมเห็นอุบัติเหตุเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้คลัตช์เพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการขับรถเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่สำคัญนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเนี่ยก็จะมีหลักการง่ายๆครับ2อย่างของบิ๊กไบค์ที่ควรจะต้องรู้นะครับ1คือการขี่รถคลัตช์การปล่อยคลัตช์การเติมคันเร่งนะครับอะไรสิ่งเหล่านี้ต่างๆที่เราต้องเรียนรู้นะครับเราต้องรู้จักส่วนที่2ก็คือการ change เกียร์หรือว่าการใช้ Engine Brake นะครับเพราะว่าอย่างในคลิปที่ผ่านมาครับผมก็เห็นแล้วว่ามันก็ค่อนข้างพูดยากนะว่าไม่รู้ว่าน้องเขาเนี่ยไปจำวิธีมาจากไหนครับคือการกำคลัตช์หรือว่าน้องเขาอาจจะพูดผิดหรือเปล่าว่ากำเบรกแต่ว่าไปพูดว่ากำคลัตช์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าการที่เราจะขับรถพวกนี้ได้เนี่ยการใช้ Engine Brake เป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างผมเนี่ยอย่างรอบที่แล้วเนี่ยการขึ้นเขาผมก็ใช้แค่เกียร์1เกียร์2นะครับลงเขาผมก็ใช้เกียร์1เกียร์2เหมือนกันเพราะว่า Engine Brake มันทำงานเราก็ไม่ต้องไปกำเบรกให้มันอยู่ตลอดเวลานะครับถ้ากำเบรกอยู่ตลอดเวลาช่วงลงเขาเนี่ยเบรกมันจะค่อนข้างร้อนมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ Engine Brake เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับมันช่วยให้หยุดรถกระทันหันได้เหมือนกันหรือเราจะใช้ในการลงเขาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากแต่ว่าอันดับแรกที่เราจะมาทำก่อนเลยเนี่ยเราจะมาเรียนรู้ก่อนเลยก็คือสำหรับคนที่ไม่เคยขี่ก็ควรจะเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่จุดแรกเลยก็คือเรื่องของคลัตช์นะครับอันนี้คือคลัตช์นี่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับจะหลงนะครับสำหรับคนที่ขี่พวกรถ automatic มาหรือว่ารถสายพานมานะครับฝั่งซ้ายขวามันจะเป็นเบรกหน้ากับเบรกหลังใช่ไหมถ้าเป็นฝั่งขวาก็จะเป็นเบรกหน้าส่วนถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเบรกหลังแต่ถ้าเป็นรถคลัตช์เนี่ยเบรกหลังจะอยู่ที่เท้าขวานะครับส่วนซ้ายมือจะเปลี่ยนเป็นคลัตช์แทนนะครับเริ่มกันเลยแล้วกันอันดับแรกนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีพวกเด็กนักเรียนนะครับ <laughs> มา test รถกันค่อนข้างเยอะ อันดับแรกเลยนะครับ วิธีการที่เราจะจับจริงๆเนี่ยเขาสอนกันมาว่าเวลาจับคลัตช์นะครับให้เราใช้3นิ้วอย่างนี้ในการจับพอจับปุ๊บ2นิ้วเราจะเกี่ยวคลัตช์ได้แต่แล้วแต่คนถนัดครับแต่ว่าผมเนี่ยขี่มาผมก็ใช้4นิ้วกำอย่างเดียวจริงๆไอการทำอย่างเงี้ยมันเป็นตัว safety อย่างดีเลยครับเวลาเราเจอหลุมแล้วเรากำคลัตช์เนี่ยเวลาเราตกหลุมถ้าเราจับเงี้ยเวลารถมันกระดกปุ๊บมือเราจะกระเด้งออกเห็นไหมมันจะไม่สามารถที่จะมีมือไหนหรือนิ้วไหนที่จะมาเกี่ยวแฮนด์เราได้ยังไงก็หลุดแน่นอนแต่ถ้าเราจับอย่างเงี้ย ใช้แค่2นิ้วในการ บีบมันก็จะสามารถทำให้เวลารถกระดกเนี่ย ยังไงก็เอาอยู่แต่ว่าแล้วแต่คนถนัดนะกันนะครับแต่ผมก็ยังถนัดอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมอันดับแรกเลย สตาร์ทเครื่องก่อนครับ อันดับแรกเลยเราลองดูก่อนครับมันจะมีหลายแบบนะครับเราจะให้ดูอันดับแรกเลยคือ1ถ้าเราเข้าเกียร์เรากำคลัตช์เข้าเกียร์แล้วปล่อยคลัตช์เลยรถจะเป็นยังไงรถมันจะพุ่งไปข้างหน้าครับปึ๊บ นะ เห็นไหม รถมันจะดับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะปล่อยคลัตช์เนี่ยให้เราค่อยๆปล่อยเพราะว่ารถหลายๆอย่างรถหลายๆรุ่นเนี่ยบางทีมันมีกำลังที่จะส่งตัวมันไปเองได้อยู่แล้วนะครับอย่างคันนี้ คืออย่างเมื่อกี้เป็นวิธีที่ผิดครับวิธีถูกคือ ปึ๊บ แล้วค่อยๆปล่อยเห็นไหม รถไหลละโดยที่ผมไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะครับ ค่อยๆปล่อยไปละรถมันไหลละ โดยที่ไม่ต้องเติมคันเร่งเลยเห็นไหม จะลองใช้ประมาณนี้ดูก่อนถ้าเรายังไม่คุ้นชินกับคันเร่งนะครับให้เรากำคลัตช์แล้วเข้าเกียร์หนึ่งจากนั้นค่อยๆปล่อยให้รถไหลไปก่อนแต่ว่ารถบางคันเนี่ยบางทีมันระยะคลัตช์มันห่างเกินไปเนี่ยมันอาจจะคุมรถยากหน่อยนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับคือให้เราปล่อยคลัตช์ไหลให้ได้ก่อนพยายามควบคุมคลัตช์ให้ได้นะครับขั้นตอนที่2นะครับพอเราควบคุมคลัตช์ได้แล้วให้เราพยายามที่จะเติมคันเร่งนะครับปล่อยคลัตช์ไปนิดนึงจากนั้นบิดคันเร่งขึ้นนิดหน่อย รถมันจะไปได้นะครับเห็นไหม จากนั้นพอถึงระยะหนึ่งแล้วถ้ารถมันวิ่งแล้วเราจะปล่อยคลัตช์ก็ได้เห็นไหมผมไม่ได้มือไปจับคลัตช์เลยนะครับ คือระยะที่รถมันวิ่งไปได้แล้วเราสามารถปล่อยคลัตช์ได้เลยเวลาเราจะหยุดรถก็กำเบรกก่อนแล้วพอรถมันเครื่องมันใกล้ดับแล้วเราค่อยๆบีบคลัตช์เข้ามา แล้วก็อย่าลืมเข้าเกียร์ N ไว้ก่อนจำง่ายๆครับ3ขั้นตอนนะครับ1คือกำคลัตช์เข้าเกียร์1แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ไปก่อนให้รถมันไหลไปก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ2เนี่ยคือให้เราลองปล่อยคลัตช์นิดนึงให้รถมันพอได้ออกตัวไปได้นิดหน่อยแล้วเราค่อยเติมคันเร่งเข้าไป3เมื่อรถมันวิ่งออกไปได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยคลัตช์ได้เลยนะครับผมบิดเติมคันเร่งยังไงให้มันสัมพันธ์กับรถนะครับพยายามค่อยๆเติมคันเร่งแบบค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับอย่างเมื่อกี้อันดับแรกเข้าเกียร์ถ้าเมื่อไหร่ที่สมมุติว่าถ้าเราเติมคันเร่งกับคลัตช์ไม่สัมพันธ์กันเนี่ยมันจะเป็นยังไงอย่างเช่นถ้าผมปล่อยคลัตช์ไปแต่คันเร่งเติมน้อย มันยังพอไปได้อยู่ครับมันยังพอไปได้อยู่แต่ถ้ารถแบบที่แรงม้าน้อยๆเนี่ยอาจจะดับได้เลยแต่จังหวะเมื่อกี้คือผมค่อยๆพยายามปล่อยให้มันพยายามให้มันดับแล้วแต่มันไม่ดับเพราะรถมันพุ่งไปข้างหน้าแล้วอีกอย่างนึงคืออะไรเราเติมคันเร่งมากไปแล้วก็ปล่อยคลัตช์น้อยไปมันจะเป็นยังไง ลองดู เห็นไหม รถมันจะไม่ไปไหนเลยถ้าเราเติมคันเร่งไม่สัมพันธ์กับคลัตช์เนี่ยมันจะเป็นใน2กรณีนี้คือ1รถดับกับ2คือเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะแรงกว่ามาทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานหนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปฝึกกันนะครับผมส่วนการต่อเกียร์เนี่ยสำหรับรถที่เป็นคลัตช์นะครับคือให้ผ่อนคันเร่งกำคลัตช์จำนะครับ1คือให้เราผ่อนคันเร่งก่อนกำคลัตช์เตะเกียร์ขึ้นแล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์เหมือนเดิมแล้วก็เติมคันเร่งเข้าไปมันจะเป็นเทคนิคอย่างนี้ครับผมลองไปช้าๆดูก่อนนะครับ เหมือนเดิมแล้วผมลองไปช้าๆดูก่อนอันดับแรกเลยคือกำคลัตช์เข้าเกียร์ค่อยๆปล่อยนะครับปล่อยคลัตช์เติมคันเร่งลงไปนิดหน่อย พอรถมันออกตัวไปได้นิดนึงแล้วเสียงเครื่องยนต์มันจะบอกเราเองนะครับ ว่าเราควรจะเปลี่ยนเกียร์ตอนไหนนะครับ ลองเข้าเกียร์2ปุ๊บผ่อนคันเร่ง กำคลัตช์เตะเกียร์ ขึ้นเกียร์2แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วเติมคันเร่งเข้าไป มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ลักษณะของการเข้าเกียร์ของรถ สมมติว่าเราอยู่เกียร์1แล้วนะครับไป ปึ๊บ ผ่อนคันเร่งกำคลัตช์เตะเกียร์ ปล่อยคลัตช์พร้อมเติมคันเร่งเข้าไปนะครับ นี่จะเป็นลักษณะของ การ เข้าเกียร์ของ รถที่มีคลัตช์นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การใช้ Engine Brake นะครับ เมื่อรถเราอยู่ในรอบที่สูงเนี่ย แน่นอนว่ากำลังเครื่องยนต์เนี่ย มันจะดึงที่รอบที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการใช้ Engine Brake เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การ change เกียร์ลงมาเนี่ยเพื่อให้รอบมันกลับมาอยู่ในรอบที่ต่ำเพื่อให้รถของเราเนี่ยมันจะมีแรงหน่วงเกิดขึ้น คุณกำเบรกถามว่ามันเบรกไหมมันเบรกได้ครับ แต่ถามว่ามันเบรกแบบกระชั้นชิดไหวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจครับไม่เพราะผมเองไม่เคยลองเพราะเวลาเจอเหตุฉุกเฉินเมื่อไหร่เนี่ยคือผมจะใช้ Engine Brake ตลอดวิธีการ change เกียร์นะครับเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือการเตะเกียร์ขึ้นไปก่อนสมมุติว่าเราอยู่ที่เกียร์6นะครับ จากนั้น change เกียร์ยังไงคือให้เราพยายามลดเกียร์ลงมาเรื่อยๆ พร้อมกับค่อยๆ แตะเบรกนะครับ อย่าแตะเบรกแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบิดไปถึงตรงนู้น โดยใช้เกียร์สักประมาณเกียร์ 4 ก่อน แล้วให้มันถึงที่ประมาณสัก 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 100 แล้วก็ลองใช้วิธีการ change เกียร์ดู หรือการใช้ Engine Brake ดูเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราจะลองจอดบนสะพานนี้นะครับ เป็นไงครับ เมื่อไหร่ที่เราใช้ Engine Brake เนี่ย มันจะทำให้รถของเราเนี่ยเบรกได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ารอบของเครื่องเราเนี่ยมันจะต่ำลงนะครับทำให้มันดึงรถเรากลับมาได้ เห็นไหม ผมขี่มาเร็วแค่ไหนเนี่ย ผมต้องการจะเบรกก่อนขึ้นสะพานผมก็ยังเบรกได้เลย ควบคุมแล้วก็มีสติด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะให้มันเบรกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้นะครับ ไม่ใช่แบบอยากให้มันเบรกปุ๊บกำเบรกมิดโอ้โหหัวทิ่มนะครับน่ะมันหัวทิ่มได้เลย ผมเชื่อเลยว่าเบรกทุกคันเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ไม่มีรถคันไหนที่เบรกไม่ดียกเว้นรถที่เบรกขาดหรือเบรกเสื่อมสภาพ เมื่อไหร่ที่เราซื้อรถมาใหม่เนี่ยยิ่งบิ๊กไบค์เนี่ยเบรกดีทุกคันครับบอกเลย แต่เบรกดีมันก็เป็นผลเสียต่อเราคือ เวลาใช้ก็แนะนำไปแล้วนะครับ ก็พยายามเรียนรู้แล้วก็จำมันด้วยนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นทักษะเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะขี่บิ๊กไบค์หรือว่ารถมีคลัตช์จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นว่าเป็นรถมีคลัตช์เสมอไปครับ รถมีเกียร์เนี่ยเราก็สามารถใช้ Engine Brake ได้ดูรอบ2นะครับ การใช้ Engine Brake ที่เดิมนะครับ change เกียร์ change เกียร์2 change เกียร์1หยุดได้ครับเห็นไหม ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับรถผมเนี่ยมันมี quick shifter นะครับคือ เราสามารถเตะเกียร์ขึ้นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมลองเตะให้ดู เห็นไหมครับผมไม่ต้องกำคลัตช์เลย โอ้น้องหมาน้องหมาเห็นไหมครับ นี่แหละได้ใช้ Engine Brake จริงๆในชีวิตจริงเมื่อเราเจออะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมบอกตรงว่าผมประมาทนะครับเพราะว่า ไม่ได้มองทางเลยเมื่อกี้คือยอมรับเลยว่าตัวเองประมาทมากๆคือต่อให้เราเก่งมาจากไหนนะครับอันนี้ผมพูดเลยนะครับผม ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นในเรื่องของการขี่รถนะครับ เราไม่ไปชนเขาเขาก็มาชนเราอยู่ดีครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่สามารถห้ามให้มันเกิดได้ครับผมจะยกตัวอย่างเช่นคนที่มีความสามารถสูงๆอย่างมาร์ค มาร์เกซนะครับ หรือพวกนักแข่งระดับ MotoGP เนี่ย เขาก็ยังพลาดกันมาได้นะครับเห็นไหมครับเวลาแข่งเนี่ย เมื่อไหร่ที่เขาประมาทหรือเขาอาจจะไม่ได้ประมาทแต่ด้วยเทคนิคหรือสภาพอากาศหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ย มันสามารถทำให้รถเราล้มได้เสมอครับเพราะฉะนั้นการเรียนหรือมีเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้เราปลอดภัย 100% แต่มันก็ลดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันครับแล้วก็พยายามอย่าขี่รถเร็วจนเกินไปนะครับอันนี้ผมเป็นห่วงจริงๆเพราะช่วงนี้เนี่ย ข่าวเกี่ยวกับบิ๊กไบค์เนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากเลย ฝากไว้ให้คิดนะนี่ผมฝากไว้ให้คิดนะสำหรับคนที่ชอบขี่รถเร็วนะ ถ้าไม่รักตัวเองก็รักคนที่เขาเป็นห่วงเราบ้างนะครับ โอ้โหจุด เห็นไหมครับขี่ออกมาจังหวะเมื่อกี้ผมก็เกือบชนแล้วโอ้โหนี่แหละครับมันอันตรายจริงๆ คือเขาถอยออกมาโดยที่เขาจริงๆเขาก็ระวังแหละครับเขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงรถผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ยินหรือเปล่าแต่จริงๆการถอยรถอย่างนี้ควรมีคนช่วยดูนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ผมเบรกไม่ทันชนแน่นอนครับเห็นไหมอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอครับแต่จริงๆผมไม่โกรธพี่เขานะเพราะว่าเราเข้าใจกันอยู่ครับว่าการถอยรถออกมาอย่างนี้มันค่อนข้างมองยากนะครับจริงก็อย่างที่ผมว่านะครับการถอยรถออกมาจากซอยหรือจากข้างทางนี้เราควรมีคนมาคอยโบกรถให้นะครับเพื่อ ความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางแล้วก็ความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับผม